สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ มาค่ะ มาพี่แบ๋มจะพามารีวิวบ้านพี่แบ๋มเอง ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะคะ ต้องขอโทษ ทุกๆท่านที่ดูแล้วไม่เต็มจอเต็มตา เนื่องจากว่าให้หลานสาวถ่าย เขาก็ถ่ายแนวตั้งเนาะ ไม่ได้ถ่ายแนวนอน มันก็เลยไม่เต็มจอ เอามาตัดต่อมันก็ไม่เต็มจอค่ะท่านผู้ชมจ๋า เบิ่งดู สีทาบ้านพี่ก๋วยก็เป็นคนเลือกเองค่ะ พี่แบ๋มนี่แหละเลือกเอง จริงๆพี่แบ๋มจะเอาสีแบบสีเขียวสีฟ้า แต่พี่คุณอรุณีเขาบอกมันเชย เขาก็เลยอยากได้สีนี้เราก็ตามใจเขาเนาะ เพราะเขาเป็นคนอยู่เราไม่ได้เป็นคนอยู่ เราแค่ไปทำให้เขาได้มีที่อยู่อาศัยกันพี่น้อง เวลาเรากลับเมืองไทย ถามว่าทำไมพี่แบ๋มตัดสินใจถึงทำบ้าน หนึ่ง เนื่องจากว่าเวลาเรากลับกรุงเทพนะคะ เราไปอยู่กรุงเทพ เราก็เสียดายเงินค่าโรงเช่าโรงแรมเนาะ ไปอยู่สุรินทร์ก็ไปนอนพักอาศัยบ้านญาติ นู่นนี่นั่น ฝรั่งเขาก็นอนไม่เต็มอิ่ม ครั้นจะไปนอนโรงแรมก็มันไกลอยู่ในสุรินทร์นะคะ ก็เลยเออ บ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่สุรินทร์ เราก็ทำให้พี่สาวพี่ชายอยู่เนาะ มันหลายคนก็เลยทำบ้านหลังใหญ่ จริงๆแล้วถ้าพี่แบ๋มทำเอง พี่แบ๋มก็ทำพออยู่แต่กับพี่พ่อใหญ่รัฐนะคะ แต่ว่าเราเผื่อญาติพี่น้องด้วย เนาะ เราก็จะไม่ทิ้ง เราจะไม่ทิ้งคนเพื่อนร่วมทางไว้ข้างหลังค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเออ ก็เลยตัดสินใจทำสองชั้น อันนี้ห้องน้ำค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กระเบื้องรวมทั้งหมด หน้าต่างทั้งหมดเป็นกระจกหมดเลยค่ะ รวมทั้งหมดซื้อหน้าต่างในบ้านเนี่ย รวมของห้องพี่แบ๋มด้วยก็จะประมาณ เจ็ดหมื่น ค่ะ เจ็ดหมื่น นะคะ ไม่รวมประตูค่ะ เฉพาะกระจกนะคะ เจ็ดหมื่น เนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณอรุณีเขาเป็นคนเลือกกระจกทั้งหลังเลย เฉพาะกระจกนะคะ แล้วกระเบื้อง สี่หมื่น กระเบื้อง กระเบื้อง เฉพาะกระเบื้องปูด้านล่างนะคะ สี่หมื่น บาท ไม่รวมข้างบน ข้างบนไม่ได้เอากระเบื้องค่ะ เพราะมันหนัก นี่แหละค่ะ สีก็กำลังกำลังทาสีรองพื้นอยู่ไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ทีเดียวนะคะ สีเขาบอกว่าช่างใหญ่บอกว่ารอให้สีแห้งก็จะทาอีกรอบนึงก็จะเก็บงาน อันนี้เป็นห้องน้ำข้างหลังบ้านค่ะ หลังบ้านก็ติดบ้านเก่าพี่แบมเนาะ บ้านที่พ่อแม่ปลูกไว้ให้อยู่ด้านหลังติดกันเลย ก็ให้พี่สะใภ้อยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะนี่ท่อน้ำสองท่อ ก็ด้านข้างค่ะ อันนั้นกระเบื้องค่ะ กระเบื้องซื้อมาแล้ว กระเบื้องน่าจะสี่หมื่นบาทนะคะ ทั้งหลัง เฉพาะข้างล่างปูแต่ข้างล่าง พี่สาวคนโตเป็นคนเลือกสียังไม่เห็นสีกระเบื้องเลย ก็แล้วแต่เนาะเราไม่ได้ไปอยู่ ก็ไม่รู้ว่าทำเสร็จเราก็จะไปอยู่สุรินทร์หรืออยู่ชัยนาทค่ะ เพราะว่าพี่แบมมีที่อยู่ชัยนาทด้วย อาจจะไปอยู่ชัยนาทก็ได้ รอดูก่อนเนาะถ้ามีเงิน ถ้าเป็นเขาเอิ่นภาษาลาวกะบุญคำบุญสู่ให้มีเงินอีกเนาะ อาจจะไปอยู่ชัยนาททำบ้าน ชั้นเดียวอยู่ชัยนาทเพราะว่าชัยนาทที่ชัยนาทก็ซื้อไว้หนึ่งไร่ ซื้อที่แต่ซื้อที่นาห้าไร่ไว้ที่ชัยนาทค่ะกับที่ปลูกบ้านหนึ่งไร่เป็นหกไร่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ